สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่าน โอ้ ไปจนค่ำจนมืดเนาะเจ้าน่ะเนาะ ไปขายปลาน่ะเนาะ เป็นยังไง หมด
มาขายทุ่มขายเทขายดีกลับบ้าน
โอ้ย พี่น้อง อ่ะ มาลุ้นกันเนาะ พี่น้อง FC ว่า เราจะได้คนละเท่าไหร่นะฮะ
หนึ่ง สอง สาม
หา
300
ได้ 300 เองบ่
400
400 แล้ว
450 60 มะเขือ มะอะไรนะ เมื่อเช้า
อะไร
ซื้อต้นหอม กับพริกอันนี้อ่ะ ก็แบ่งกันไปนะนี่ เอาป้ากลับแล้วบ่ ไม่คือไวแท้เลย
แบ่งเงินกันนะฮะ FC
วัดป้าผัดกลับละ คนละ 200
เจ๋ว ค่อยว่าแล้ว ต้องได้คนละ 200
เรื่องนี้มารับ
ลุงนี่ ลุงนี่ ลุงนี่
มาเด้อป้า เอาหมดเด้อติ
ลุงนี่ มา มา มา
ป้าเอาหมด
มาเอาส่วนแบ่ง
อันนี้เอาไว้ซื้อ หักค่าต้นหอมกับมันพริก
แล้วซื้อพริก แล้วซื้อต้นหอม นะครับผม FC ทุกท่านนะ ก็ได้ ขายได้ทั้งหมด 400 กว่าเนาะ นะครับ
40 50 60
เอา 460 บาทนะครับผม พอได้ค่ากาแฟนะครับผม เนาะ พอได้ค่ากาแฟนะฮะ ก็ดีกว่าไม่ไปหาอะไรเลยนะครับ ดีกว่าซื้อกินนะฮะ FC อันนี้เราทั้งได้กินทั้งได้ขายนะครับผม ทั้งได้กินทั้งได้ขายนะฮะ
เอาจานมาให้แม่หน่อยลูก
<laughs> ดีกว่าแบบว่าอยากอะไรก็ซื้อกินซื้อกินนะครับผม มันไม่ใช่อ่ะนะ ทุกท่าน สุดเจ๋งนะครับผม นี่ก็ส่วนแบ่งของลุงนี้นะฮะ FC นี่ ลุงนี้เฮ็ดเวียกอยู่เนาะ เอาส่วนแบ่งค่อยเนาะ อันนี้เนาะ
พ่อก็แบ่งต่อไง
200 นะครับผม ก็
ให้แม่ 100
แม่ไปซื้อขนม
พ่อ
สักบาท
ผมเป็นคนถือนะฮะ FC ผมก็เอาไปคืนให้ไป นี่ครับ ผมเป็นคนที่
รับเงินมาแล้ว
ไม่ชอบถือเงินนะฮะ FC ทุกท่านเนาะ เพราะว่าถ้าผมอยากได้อะไร ผมก็ขอเอานะครับ พี่น้องอยากซื้ออะไร
นะ ทำไมคนไม่ได้
แบบว่า
มาแล้วใครมา มืดๆ ตื้อ
แบบว่าถ้าผมเนาะอยากกินเครื่องดื่มนะฮะ แม่มาต่อยก็พอบอกแม่มาต่อยนะ ซื้อเครื่องดื่มให้เด้อนะครับ เขาก็ซื้อมานะครับผม
ง่าย
ง่ายๆ นะครับ FC
มารับแบ่ง มารับเงิน
มารับส่วนแบ่ง
เหลือเศษมัน 60 บาทไว้ซื้อค่าหาง
ค่อยว่าอยู่เราจะได้คนละ 200 เอาไป
กินข้าวพี่บ่
นี่นะฮะ
อ้อมอันนี้นะนี่
ก็
อ่อมไก่ใส่มะเขือ
ได้คนละ 200 นะครับ
ลาบปลา ลาบปลาก็คั่วเนาะ
คั่วเอา คั่วเอานะ กินนั่น อย่ากินดิบหลาย มันพยาธิเยอะนะ
พี่ตำบักหุ่งมากินแซ่บๆ นะ
เนาะ ก็
ตำโบราณนะ
พรุ่งนี้นะ น้องไอเดียไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะอะไรลูก
ไปงานเกษียณ
ครูไป ครูเกษียณนะครับผม แม่มาต่อยก็จัดเมนูเนาะ
อ่อมไก่ใส่มะเขือ
อ่อมไก่นะครับ ใส่มะเขือนะครับผม
ดูหูไก่
เนาะ ส่วนลาบปลาแล้วก็คั่วให้มันสุกนะครับผม พรุ่งนี้ก็คิดดูก่อนเนาะว่า
จะไปไหน
เราจะไปทางไหนดีนะครับผม
ยุงหลายเนาะ
ถ้าไม่ได้ไปไหน ฝนไม่ตกเนาะ ก็เดี๋ยวจะเทปูนเนาะ ว่าจะเทปูน ยุ้งข้าวก็ไม่เทสักทีนะ FC ก็ฝนตกนะ FC เนาะ มันยังลำบาก ไปดูอยู่ มันก็ซื่นอยู่
มันล้มมาแง่งลง
ล้มมาแง่งลงนะครับ ก็ทำมาหากินนะฮะ FC มีอะไรก็หาไปนะครับผม
เอาตะกร้าไปเก็บเลย
ต่างคนต่างหาเนาะ ก็มาตุ้มโฮมนะ กินด้วยกันยามแลงนะ เอา ยานี่ใครกินนี่ เอาไปไว้นี่เด้อ น้องไอเดียก็ปวดหัวนะครับ มันช่วงนี้เนาะ นะ หลายคนหลายท่านเนาะ ไม่สบายนะฮะ เนื่องจากร้อนแล้วก็ฝนตกเนาะทุกท่าน นี่ ยุ้งข้าวของผมเนาะ ใครๆ ก็ถามว่าทำอะไรนะ ชาวบ้านมาเห็นเนาะ น้องสาวแม่ยายก็มาเห็น เอ้ย ทำอะไรนี่ อ๋อ ทำที่ไว้ข้าวเนาะ โอ้ ดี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  ทำแบบนี้เนาะ ทุกท่าน นี่ ต้อง โอ้ แน่นหนามากเลย นี่ครับ พื้น โอ้ย ไม่โยกไม่เยกนะฮะ FC นะ เดี๋ยวก็จะเทปูนเนาะทุกท่าน มันแน่นหนาก่อน ว่าจะทำวันนั้นวันนี้ก็ไม่ได้ทำนะ เอา ส่วนเอาน้ำมันตะไคร้เฮอหมากินอีอยู่บ่ ต้มเลยเด้อ ต้มเลยเด้อ นี่ คอตั้งแล้วนะครับ พี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ